ดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม เดือนนี้มีการริเริ่มใหม่ ชีวิตคุณจะเป็นอิสระมากขึ้น การริเริ่มใหม่นี้อาจจะมีปัญหา แต่ว่าคุณเก่งกล้าสามารถค่ะ ปรับตัวเข้ากับอะไรอะไรได้ดี ปรับตัวเก่ง แล้วก็ไม่มีอะไรจะยากเกินไปสำหรับคุณหรอกค่ะ เพราะว่าหนักกว่านี้คุณก็เจอมาแล้ว คุณยังผ่านมาได้เลย ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เดินผิดปกติมาหลายเดือนแล้วนะคะ บางครั้งก็เดินช้าผิดปกติ หรือบางทีก็เดินถอยหลังไปเลย ทำให้ชาว 12 ลัคนาราศีมักจะเจอกับเรื่องราวอืดอาดยืดยาด แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละราศีด้วยนะคะ บางราศีก็ค่อนข้างจะเอื่อยเยอะ บางราศีก็รับผลกระทบไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามก็จะเจอผลกระทบด้วยกันทั้งหมดค่ะ ดาวเสาร์เริ่มเดินดีขึ้นแล้ว เริ่มเดินหน้าตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 ตุลาคม ปี 64 แล้วก็เป็นการเดินหน้าที่ปกติ ในขณะที่ดาวพระพฤหัสเริ่มเดินหน้าในช่วงวันที่ 26 ตุลาคม แต่ยังเดินไม่ค่อยปกตินะคะ เดินหน้าแบบช้าๆ ช้าผิดปกติไปค่ะ จะเริ่มเดินปกติจริงๆ ก็ต้องรอหลังวันที่ 11 พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสท่านเดินหน้าแล้วย้ายข้ามภพเรือนจากราศีมังกร เข้าสู่ราศีกุม จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี แล้วหลังจากย้ายแค่เพียงไม่กี่วันดาวก็จะเดินหน้าเต็มที่ ส่วนใหญ่ก็จะส่งผลดี หรือถ้าแม้นไม่ส่งผลดี อะไรที่เคยอืดอาดยืดยาด มันก็จะกระเตื้องขึ้น มันก็จะมีเหตุการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ทิศทางที่อาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่จะดีขึ้นมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเรามาฟังดวงกันค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการทราบเรื่องราวชีวิตการงานการเงินของคุณนะคะ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดนะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้ใน LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วอิงที่ลัคนาเป็นหลัก แต่ว่าคุณสามารถดูราศีประกอบได้นะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีเนี่ยก็ขอให้ดูทั้ง 2 คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณต้องการจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวกันลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่ากันนะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกัน นั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 16 พฤศจิกา ดาวประจำตัวและดาวการงานสถิตอยู่ที่ราศีตุล ตรงนี้เป็นภพเรือนการเงินของคุณ ทำให้คุณมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะแต่การที่ดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะ มีดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระอังคารมากุม ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่มาจากภพเรือนมรณะแล้วก็สหัชชะนะคะ ดังนั้นดาววินาศแล้วก็มรณะเนี่ยอันนี้คือเป็นทุสถานภพนะคะ เป็นภพเรือนที่เสีย เป็นจุดที่เสีย คุณจะมีเรื่องของความอึดอัดนะ แล้วก็คำว่ามรณะเนี่ยแปลว่าการจบนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเนี่ยคุณก็พยายามจะทำให้มันจบไป แต่ว่าวินาศเนี่ยคืออึดอัดค่ะนะอึดอัดกับปัญหาอึดอัดกับการจบกับการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการจบการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันจะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการริเริ่มใหม่ในช่วงนี้เนี่ยขอให้รับไว้อย่าไปกลัวมัน ชีวิตคุณจะเป็นอิสระมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของดาวการเงินนะคะไปสถิตอยู่ที่ราศีธนู เรียกว่าเป็นภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ดาวการเงินอยู่ตรงจุดนี้ คุณจึงมีโอกาสในการที่จะมีเงินเข้า ทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งบ้าน รถที่ดิน ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่ยังไม่ได้มีอสังหาริมทรัพย์ ยังไม่ได้มีบ้าน ยังไม่มีรถ คุณมีโอกาสที่คุณจะใช้เงินไปกับการซื้อสิ่งเหล่านี้ หรือบางคนที่มีอยู่แล้ว ก็จะเป็นการปรับปรุงให้สิ่งเหล่านี้มีดีมากยิ่งขึ้น แต่นั่นถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของการเสียเงิน แต่ก็ดูว่าคุณก็มีเงินให้เสีย คุณมีเงินที่จะไปลงทุนในเรื่องของการทำให้ที่อยู่อาศัย หรือว่ารถรายานพาหนะของคุณนั้นเนี่ยสะดวกสบาย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูที่ดาวพระเสาร์นะคะ ดาวดวงสำคัญอีกดวงหนึ่งเลยสำหรับคุณที่เดินหน้าเต็มที่แล้ว ดาวดวงนี้ท่านเป็นดาวปุตตะของคุณ ปุตตะก็คือการริเริ่มใหม่ ดังนั้นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไป คุณมีดาวมรณะคือดาวจบมากุมดาวตัวตนและดาวการงาน แต่คุณมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งการริเริ่มใหม่ที่เดินดีแล้ว ก่อนหน้านี้เดินถอยหลังการริเริ่มต้องรอคอยอืดๆเอื่อยๆไม่ได้เริ่มสักที รอจนท้อแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่หรือถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงดีแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังไม่ได้ดีเต็มที่ มีความขรุขระ มีความล่าช้า ตอนนี้หลักการเปลี่ยนแปลงการริเริ่มใหม่จะพุ่งทะยานจะเร็วขึ้นนะคะ มีการจบและมีการเริ่ม ไม่ได้จบแล้วตกงานนะคะ ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นค่ะ เพราะว่าดาวแห่งการริเริ่มมันเข้มแข็งเป็นเกษตร ดังนั้นเนี่ยคุณจะได้ริเริ่มใหม่กับอะไรใหม่ๆในชีวิตการงานของคุณ และเป็นการริเริ่มที่ทำให้ชีวิตของคุณเป็นอิสระมากขึ้น ปัญหาต่างๆที่เคยเจอมานั้นเนี่ยคุณก็สามารถทำให้มัน สะเดาะมันนะคะกำจัดมันออกไปได้ด้วยความสามารถของคุณเองแต่การที่ดาวที่ใช้คำว่าความสามารถของคุณเองเพราะการที่ดาวพระพฤหัสเข้ามาอยู่ในราศีกุมตรงนี้เนี่ยนะคะท่านเข้ามาในภพเรือนอริค่ะภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่เสียดังนั้นดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญโดยปกติแล้วดาวพฤหัสจะเป็นดาวตัวช่วยส่องแสงถึงลัคนาไหนไม่ว่าจะมีอะไรเดือดร้อนก็จะเป็นตัวกันชนไม่ให้เดือดร้อนหนักมากนักแต่ดาวบุญในช่วงนี้เดินกลับเข้าไปอยู่ในภพเรือนเสียทำให้ส่องแสงมาไม่ถึงคุณเท่าไหร่นะคะเดินเป็น6เดินเป็น6แก่ลัคนานะคะ6ก็คือ1 2 3 4 5 6แบบนี้นะ ดังนั้นนะคะจึงทำให้ช่วงนี้คุณมีแต่เก่งแต่ไม่มีเฮง วิธีการที่จะเอาชนะกับการที่ดาวพระพฤหัสไม่ได้อยู่ในจุดที่ช่วยดาวพฤหัสเนี่ยท่านไม่ทำร้ายนะคะดาวบุญเนี่ยไม่ทำร้ายอยู่แล้วดาวดวงนี้เป็นดาวบุญเป็นดาวพระเป็นดาวประธานดาวสุปเคราะห์ใหญ่นะคะ แต่ว่าการที่ท่านเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่เสียท่านส่งผลบุญมาไม่ถึงถ้าคุณทำบุญของคุณมามากพอตัวอยู่คุณก็มีแสงในตัวเองนั่นแหละค่ะก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งบุญเก่าอะไรตอนนี้บุญเก่าส่งมาไม่ถึงนะมีแต่บุญที่คุณต้องทำปัจจุบันนะคะดังนั้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระตลอดเวลาตื่นเช้าขึ้นมาท่องเลยชินบัญชรนะคะทุกเช้าก่อนออกจากบ้านนะคะถึงแม้ว่าคุณจะไม่เฮงแต่คุณก็จะเก่งมากแล้วก็จะสามารถที่จะเอาชนะฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหาในการทำงานได้ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าคุณมีดาวพระอาทิตย์ติดตามคุณไปตลอดเลยดาวดวงนี้เป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศดังนั้นมันจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกมีเรื่องให้คุณต้องอึดอัดในการทำงานอยู่เสมอแต่ว่าถ้าคุณหมั่นทำอย่างที่เกดแนะนำนะคะ คือบุญเก่ามาไม่ถึงนะตอนนี้ในช่วงนี้นะไม่ได้แปลว่าบุญหมดนะคะแต่ว่าหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยบุญความดีที่เคยทำมันอ่อนกำลังนะคะดังนั้นเนี่ยต้องทำเพิ่มในทุกๆวันนะคะถ้าเกิดไม่มีโอกาสที่จะไปวัดหรือว่าไปทำบุญจิตอาสาอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีอันนี้เนี่ยก็เป็นเกราะคุ้มครองคุณแล้วนะคะแล้วก็คุณจะเจอกับอุปสรรคปัญหาที่คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ต้องบอกข่าวดีไว้อย่างหนึ่งค่ะคือ คุณน่าจะได้ผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดจุดหนึ่งในชีวิตของคุณไปแล้วถ้าช่วงที่ผ่านมานั้นมันเลวร้ายแค่ไหนช่วงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นแล้วนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสถึงแม้จะเดินกลับไปอยู่ในราศีกุมนะแต่ท่านเดินหน้าเต็มที่ครั้งที่แล้วที่ท่านเข้ามาอยู่ในราศีกุมเข้ามาอยู่ในภพเรือนอริเนี่ย ท่านเข้ามาอยู่ ในจังหวะที่ท่านเดินถอยหลังเดินไม่ค่อยจะปกติส่วนใหญ่จะเดินถอยหลังเดินหน้าเข้ามาในภพเรือนนี้แป๊บเดียวหลังจากนั้นก็เดินถอยหลังแล้วก็เดินถอยหลังยาวๆจนกระทั่งย้ายภพเรือนกลับเข้ามาสู่ราศีมังกรเลยนะคะการที่ดาวพฤหัสดาวบุญไม่ส่องแสงเต็มที่แถมเดินถอยหลังอีกทำให้ชีวิตของคุณจะเจอปัญหาเยอะได้เจอปัญหาเยอะแต่ตอนนี้เนี่ยดาวเดินหน้าแล้วนะคะการที่ดาวเดินหน้าเต็มที่พุ่งหน้าไปไหนพุ่งหน้าเข้าสู่ราศีมีน และราศีมีนดวงตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ดีสำหรับคุณ เพราะว่าเป็นจุดที่ส่องไปที่ดวงชะตาของคุณไปที่ลัคนาของคุณเลยเห็นไหมคะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามมีนกับกันอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่จุดที่กำลังจะดีแล้วนะคะ แสงกำลังจะเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อมาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยแสงส่องถึงเยอะสุดๆเนี่ยคุณก็จะยิ่งสบาย ตอนนั้นคุณจะมีทั้งความเก่งและความเฮงแต่อันนี้เอาค่อยไว้ว่ากัน เอาว่าเดือนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากว่าดาวพฤหัสจะไปสู่จุดนั้นเนี่ย ย้ายภพเรือนอีกทีเนี่ยต้องเป็นเดือนเมษาปี 65 นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะดีขึ้นจากการที่ดาวพฤหัสและดาวพระเสาร์ท่านเดินหน้าเต็มที่ ส่งผลให้อะไรที่เคยแย่มันไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น และถ้าคุณผ่านในจุดที่มันแย่ขนาดนั้นมาแล้วได้เนี่ยมันไม่มีอะไรยากสำหรับคุณแล้วล่ะค่ะ คุณอย่าไปทดท้อแล้วก็อย่าไปหลอกหลอนตัวเองบางคนจะมีปัญหานะคะ โดยเฉพาะชาวกันที่ชอบยึดติดนะอยู่กับอดีตเก่าๆนะคะ ไปว่าเป็นชาวธาตุดิน ธาตุดินเนี่ยบางทีไม่ค่อยปล่อยวางอะไรง่ายๆ แล้วบางทีหลอน เพราะว่าเราได้เจอกับ สิ่งไม่ดีนะคะมา แล้วพอมันเริ่มดีขึ้น แทนที่เราจะมองไปว่าอุ๊ยมันจะต้องดีแล้ว มันดีกว่านี้ มันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ เรากลับมองไปว่า แล้วเดี๋ยวมันจะต้องกลับไปแย่ใหม่ เมื่อไหร่ เราจะต้องกลับไปแย่อีกไหม เนี่ยเอามาทดท้อแบบนี้ แทนที่อย่างนั้นนะคะ ให้คุณเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนเป็นคิดว่า ก็ในเมื่อเราเคยเจอไม่ดีมา แล้วเรายังผ่านมาได้จนถึงวันที่มันดีขึ้นได้ ถ้ามันจะเจออีก ทำไมเราจะผ่านไปไม่ได้ในเมื่อเรามีประสบการณ์มามากพอแล้ว ให้คิดอย่างนี้นะคะ อย่าไปบั่นทอนตัวเอง คิดในแง่บวกเข้าไว้ แล้วคุณจะมุ่งหน้าไปสู่ความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ด้วยกำลังใจของคุณเอง ช่วงนี้ บุญเก่าไม่ช่วยไม่เป็นไร บุญใหม่เราทำเพิ่มเองได้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงไพ่ เดี๋ยวไพ่ก็จะพูดถึงบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเลยนะคะ คือคุณเป็นอิสระมากขึ้น ดังนั้นการริเริ่มใหม่ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาตรงนี้จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีทางเลือก มีอิสระนะคะ ไม่ต้องยึดติดอยู่กับปัญหาเดิมๆค่ะ ปัญหาเดิมๆคุณก็ลุยแก้ไป แก้จนสำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนตำแหน่งจุดที่ยืนของคุณนะคะ อาจจะไปมีงานใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ขยับขยายกิจการไปกิจการใหม่ๆ มีการริเริ่มใหม่ที่มองไปเบื้องหน้าแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้น แต่ระหว่างทางในการดำเนินการ ในการเปลี่ยนแปลง ในการริเริ่มเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่เนืองๆนั่นแหละค่ะ แต่ดูแล้วปัญหาก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะ ปัญหาก็เป็นแค่เด็กถือดาบเท่านั้นเอง ปัญหาเด็กๆ ในขณะที่คุณนะคะ ศักยภาพลึกๆของคุณเลยคือไพ่ราชาถือไม้เท้า คือคุณมีไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของตัวตนลึกๆของคุณ แต่ไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของตัวตนโดย โดยกลางๆของคุณนะคะ ตัวตนโดยทั่วไปที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเป็นที่คนอื่นมองมานะคะ แต่จริงๆลึกๆคุณมีศักยภาพเท่ากับราชาถือไม้เท้านั่นคือคนเก่งมาก แต่ว่าสิ่งที่คุณให้กับตัวเองหรือมองตัวเองคือคุณยังเป็นแค่เด็กที่ยังไม่ค่อยจะรู้อะไรนักนะคะ ตรงนี้ดีในแง่ของการถ่อมตัวนะ แต่ไม่ดีในแง่ของเรื่องของความมั่นใจ จริงๆเราต้องมั่นใจให้มากกว่านี้เพราะเราเก่งมากนะคะ แต่ว่าเรายังมองตัวเราว่ายังเป็นแค่เด็กคนนึงอยู่เลยนะคะ ทีนี้พอเห็นปัญหาปั๊บเราก็เด็กปัญหาก็เด็ก มันก็เลยเหมือนกันเด็กที่เจอกับปัญหาที่เท่ากัน เราก็จะรู้สึกฝ่อรู้สึกกลัวไปก่อนนะคะ ให้คุณพยายามมองไปลึกๆในตัวเอง มองไปที่อดีตที่ผ่านมาว่าคุณเจอกับประสบการณ์อะไรมาบ้าง แล้วคุณฟันฝ่าอุปสรรคชีวิตการงานของคุณมาเยอะแค่ไหน จริงๆแล้วคุณมีศักยภาพถึงราชา ถ้าคุณมองตรงนี้ได้ให้กำลังใจตรงนี้ได้ ไม่มีอะไรจะ ใหญ่เกินไป เพราะว่าศักยภาพคุณดั่งพระราชา ปัญหาแค่เด็กเท่านั้นเอง คุณก็จะแก้ไขได้นะคะ สถานการณ์ที่พุ่งเข้ามานั้นดีนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสในการที่จะทำให้คุณกินดีอยู่ดีด้วย มีภาพของ10ถ้วยนะคะ คือไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลยสักใบ แต่10ถ้วยกับ9ถ้วยเป็นไพ่ที่บอกว่ากินดีอยู่ดีค่ะ ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหนักหนาในเรื่องของการเงินนะคะ ยกเว้นคนที่มีหนี้สินอยู่แล้ว ก็อาจจะยังโปะหนี้ไม่ได้ แต่ก็น่าจะมีเงินใช้หนี้ตามดีลของมันไปนะคะ ถ้าไม่มีหนี้สินอยู่ชีวิตยิ่งเป็นอิสระใหญ่ มีปัญหาที่สามารถควบคุม control ได้ตามลักษณะของไพ่ Strength นะคะ ผู้หญิงที่สามารถจะทำให้สิงโตเชื่องได้ แล้วก็คนรอบข้างนะคะ เจ้านายดีนะ เจ้านายให้โอกาสดีๆกับคุณ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้านาย เจรจาสื่อสารกับเจ้านายได้เข้าอกเข้าใจกันดี เจ้านายพร้อมจะสนับสนุนนะคะแต่ทีนี้จะเป็นการสนับสนุนที่ คือถ้าดูจากทรงดวงดาวแล้วเนี่ย ดาวพระพฤหัส ดาวผู้ใหญ่ ดาวนายเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ส่องแสงถึงเราเยอะ ดังนั้นเราต้อง คือเจ้านายพร้อมที่จะ คือเขาไม่ขัดเรา ไม่ขัดขวางเรานะคะ แต่ว่าเราต้องแสดงฝีมือของเราเอง ต้องผลักดันตัวเองไป เพื่อที่จะก้าวหน้าเติบโตนะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีความกลมเกลียวกันดีนะคะ มีความช่วยเหลือกันดีพอสมควรเลย ลูกน้องถ้ามี ลูกน้องอาจจะดื้อหน่อยนะคะ ลูกน้องตกเป็นไพ่อัศวินถือดาบ แต่ดื้อยังไงเนี่ยคุณก็เอาอยู่ เพราะบอกแล้วว่าศักยภาพของคุณน่ะคือราชา แต่คุณอย่าไปทำตัวเด็กเหมือนเป็นเด็กตามลักษณะที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็น คุณคิดว่าคุณยังเป็นเด็กอยู่เลย คือคุณอาจจะอายุเยอะแล้ว แต่คุณยังคิดว่าเอ้ยประสบการณ์คุณยังน้อยอยู่เลยอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยิ่งทำให้ลูกน้องเนี่ยเขาก็ดื้อกับคุณค่ะ ดังนั้นดึงศักยภาพลึกๆในตัวออกมานะคะ คุณมีเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าคุณดึงมา คุณก็จะเป็นดั่งไพ่ราชินี ขอโทษค่ะ ดั่งไพ่สเตรนจ์ ก็คือผู้หญิงคนนี้ที่สามารถควบคุมคนดื้อได้ ควบคุมสิงโตได้ ไม่มีอะไรที่จะยากเกินไปสำหรับคุณเลยค่ะในช่วงนี้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ